หมอกฤษณ์คอนเฟิร์มควงภรรยารับรางวัลกินรีทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขานักโหราศาสตร์ดีเด่นแห่งปี เผยดูดวงผ่านโซเชียลกระแสตอบรับดียอดติดตาม สาม ล้านคน เรียกได้ว่าถ้าเอ่ยชื่อหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มค่ะ ทุกคนย่อมรู้จักชื่อเสียงทางด้านโหราศาสตร์เป็นอย่างดี ล่าสุดค่ะหมอกฤษณ์ได้ควงคู่มาพร้อมภรรยาสาวสวยค่ะ เข้ารับรางวัลกินรีทอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสาขานักโหราศาสตร์ดีเด่นแห่งปีค่ะ ด้านภรรยาหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มค่ะ ก็ได้รับรางวัลเช่นกันค่ะ โดยได้รับรางวัลผู้ชำนาญการและชี้ขาดด้านพระเครื่องบูชาไทยดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มค่ะ บอกว่าดีใจกับรางวัลที่ได้รับ ตอนนี้ตนเองดูดวงทางโซเชียลค่ะ ในเพจหมอกฤษณ์คอนเฟิร์ม ดูดวงฟรีให้กับทุกคนค่ะ และเพจเนื้อคู่ดูดวงความรัก รวมถึงมีช่อง YouTube ในการทำรายการต่างๆผ่านทางโซเชียล โดยทั้งสองเพจและ YouTube ค่ะ หมอกฤษณ์บอกว่ามีผู้ติดตามกว่า สาม ล้านคนค่ะ แล้วไปฟังความรู้สึกจากหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มพูดถึงรางวัลที่ได้รับกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้รับรางวัลนะฮะก็ต้องบอกว่า ก็พยายามนะครับช่วงนี้หลังๆก็ได้แบบมาตอบดวงในโซเชียลนะครับแล้วก็ทำช่อง YouTube อะไรเงี้ยฮะก็ได้รับการตอบรับนะฮะก็ถือว่าเป็นที่น่าปลื้มใจครับแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะที่มอบรางวัลนี้ให้กับผมครับ
ก็ดีใจเช่นกันค่ะ กับพระเครื่องค่ะ
ปกตินี่แบบว่าเรา เห็นสวยๆแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่เป็นเซียนพระ เป็นเซียนพระค่ะ ช่วงนี้ก็กิจการเรื่อยๆค่ะดี ไม่ไม่กระทบไม่กระทบ
ก็เป็นนักโหราศาสตร์ดีเด่นประจำปีครับครับก็ต้องบอกว่าผมก็พยายามตั้งใจในการทำนายดวงนะฮะเพราะว่าเปิดแฟนเพจมาก็ดูดวงฟรีให้กับทุกท่านนะฮะก็ชื่อเพจหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มดูดวงฟรีกับทุกท่านนะฮะแล้วก็มีเนื้อคู่ดูดวงความรักด้วยนะฮะก็ สองแฟนเพจนี้นะฮะรวมกับ YouTube ด้วยก็จะเป็นประมาณสามล้าน follower ครับนะฮะก็ต้องขอบคุณทั้งสามล้าน follower นะฮะที่ติดตาม ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณนะฮะเจ้าภาพงานนี้นะฮะแล้วก็ผู้จัดงานนี้ที่มอบรางวัลให้กับผมครับขอบคุณครับสำหรับส่วนตัวผมไม่มีอะไรกระทบเลยครับเพราะเนื่องจากว่าของผมเนี่ยไม่ได้แบบเกี่ยวพันกับการค้าขายหรือการไปเจอใครนะฮะเพราะว่าจริงๆต้องเรียนว่าหลักๆของผมเลยทุกวันนี้ก็คือการทำนายดวงฟรีนะครับฟรีนะฮะเพลินต้องเรียนว่าผมไม่ได้รับ ดูดวงแบบเก็บตังค์นะฮะคือเราดูดวงฟรีให้กับทุกคนที่เข้ามาถามนะครับแล้วเราก็ทำคลิปทำ ทำคลิปทำรายการนะฮะต่างๆก็ on air ใน YouTube Facebook นะครับก็ ฟรีครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้แบบ ได้ออกไปไหนอะไรฮะก็ส่วนใหญ่ก็ทำคลิปอยู่ที่บ้านแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยฮะช่วงนี้นะครับเพลินลูกเพิ่งได้เกือบเกือบแปดเดือนครับนะฮะสำหรับผมก็เขินๆฮะแต่ว่าดูแฟนผมน่าจะเขินกว่าเยอะเลย ครับผม
ตื่นเต้นมากค่ะ <chuckles> วันที่ สิบสอง นี้ครบ แปด เดือนแล้วค่ะ โอ้กำลังแบบเรียนรู้ค่ะ เริ่มเริ่มฝึกคลาน เริ่มจับปีนเรียบร้อย เห่อทั้งครอบครัว
<laughs> เออครับ
โดยเฉพาะปู่ย่า
ครับครับก็จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นความรู้สึกใหม่ฮะที่
ยาย
ก็สามสิบห้าปีแล้วก็ มีเพิ่งมีโอกาสฮะก็เลยรู้สึกว่ามันตื่นเต้นนะฮะแล้วก็เป็นอะไรแปลกใหม่สีสันในชีวิตฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่าดี นะครับดีดีฮะสนุกดีเหนื่อยดีครับผม สำหรับ ของผมนะฮะก็มีแฟนเพจนะฮะหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มดูดวงฟรีกับทุกท่านนะฮะแล้วก็เนื้อคู่นะฮะดูดวง ความรักนะฮะการเงินสุขภาพนะครับแล้วก็ YouTube Channel กฤษคอนเฟิร์มโฮโรนะฮะก็ฝากด้วยครับท่านใดที่สนใจเรื่องการดูดวงนะฮะก็ฝากติดตามได้นะฮะส่วนของแฟนผมก็จะเป็นแฟนเพจนะฮะหลวงปู่ทิมพระเครื่องนะฮะก็มีประมาณ สามแสน กว่า follower แล้วก็ กลุ่มนะฮะกลุ่ม หลวงปู่ทิมพระเครื่องนะฮะมีสมาชิก สองแสนสี่หมื่น ท่านครับ